สวัสดีครับ ผมพีช พชรครับ สำหรับผลงานตอนนี้มีละคร 2 เรื่องกันทางช่อง 3 มี The Face Men Thailand แล้วก็มีแบรนด์ Potato Corner และที่สำคัญที่สุดยังได้รับเกียรติเป็น Key Opinion Leader ของแบรนด์ Cinderella ครับ ผมหวานมาก มีดิคาปริโอ มีเดวิดโบวี แล้วก็มีทอมแฮงส์ตอนเกิดมั้ง อินสตาแกรมครับ แบทแมน ร็อก มาดอนน่าครับ Thriller จ้า เลือกยากอ่ะ เอาเอมมาวัตสันแล้วกัน ใครไปจำได้อ่ะ นานมาก นานมาก งูสยามมั้ง จีบเขาก่อนครับ ยากมาก เอาหน้าสวยครับ เรื่องหุ่นนี่มันทำได้ หน้าฝรั่งครับ มันต่างกันเหรอ <laughs> จริงๆอะไรก็ได้อ่ะโยเต้ อารมณ์ขัน ขี้งอนจ้ะ เราเป็นคนง้อเอง ฮะ ไม่ชอบทั้งคู่เลยอ่ะ <laughs> จริงๆอยากได้หมดเลย แต่ถ้าให้เลือก เลือกฉลาดครับ ต้องดูเป็นเจ้าหญิง สวย ดูหวาน แล้วก็จิตใจดี ผมมั่นใจมากว่าทุกคนคงงงว่าผมมายืนติดกระดุมทำอะไรมาตอบคำถามอะไร เราจะมาบอกให้ตอนนี้แหละ วันนี้พี่ได้รับภารกิจสุดสำคัญที่จะมาหาเจ้าหญิงผิวสวย Cinderella The Princess เพื่อมาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกให้กับแบรนด์ผลิตภัณฑ์ Cinderella White Essence ผู้ชนะเนี่ยจะได้รับเงินรางวัล 500,000 บาท พร้อมของรางวัลรวมทั้งหมดเป็นมูลค่า 1 ล้านบาทเลยนะจ๊ะ สาวๆ คนไหนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 24 ปี มีบุคลิกที่ดีและมีความกล้าที่จะแสดงออก พี่ก็อยากเชิญชวนให้มาสมัครกันเยอะๆ ซึ่งเริ่มสมัครกันได้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 สิงหาคมนี้เท่านั้น ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage Cinderella White Essence และ Instagram Cinderella White Essence รีบๆเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะ เพราะเจ้าหญิงของพีชอาจเป็นคุณ
Be Infinity.